เจ๊ลุกออกจากตรงนี้ก่อนได้ไหมจะกวาดร้านเร็วๆเจ๊บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาหวีผมแถวนี้มันกวาดยาก
จ้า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  ขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะเดี๋ยววันหลังเจ๊ไปหวีในห้องน้ำละกัน
จะไปหวีในห้องน้ำได้ยังไงเดี๋ยวท่อก็ตันอีกยุ่งยากเข้าไปอีกรู้ไหมว่าใครเป็นคนล้างห้องน้ำก็หนู
จ้าจ้าจ้าขอโทษจ้ะแล้วเจ๊จะไปหวีที่ไหนได้เนี่ย ชมพู่จ้าพื้นมันเปื้อนอ่ะมาทำความสะอาดให้เจ๊อีกสักรอบหน่อยนะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าให้ลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามา กวาดวันละ10 รอบมันก็ไม่สะอาดหรอก
แม่ค้ามีแป้งเย็นทเวลพาดขายไหม
จะเอาสีไหนกำลังจะเติมเนี่ย
แล้วสีไหนมันเย็นกว่ากันและมันหอมกว่ากันล่ะแม่ค้า
มันก็เย็นทุกตัวนั่นแหละ สีม่วงน่ะหอมสดชื่น สีชมพูน่ะหอมสะอาด ส่วนสีฟ้าน่ะทาแล้วเย็นเลย หอมนาน10 ชั่วโมงเลยนะ
งั้นเอาสีฟ้านี่แหละแม่ค้าอ่ะตัง
มาจ่ายอะไรตรงนี้ไปจ่ายกับเจ๊ที่เคาน์เตอร์นู่น
เจ๊ทำไมพนักงานเจ๊ปากจัดจัง
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่เขาขายของเก่งนะคะแต่ละเดือนเนี่ยยอดขายพุ่งกระฉูดเลยค่ะ
ปากจัดขนาดนี้ถ้าลองไม่ซื้อดูสิมันจะด่าเอา
แล้วเขาเก่งมากเลยนะคะคนเดียวอ่ะทำได้ทั้งร้านตั้งแต่พนักงานยันแม่บ้านค่ะแต่เสียอย่างเดียวอ่ะปากจัดนิดหน่อยทนทนเอาค่ะ
ขนาดนี้ไม่หน่อยละมั้ง
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสาย5 นาที
ขอโทษค่ะเจ๊วันหลังจะพยายามปรับปรุงใหม่นะคะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
มาสาย30 นาทีเลยนะชมพู่
รถติดจะตายเจ๊ใครจะมาทัน ขี่รถมานะไม่ใช่เหาะมา หนูสาย30 นาทีก็บุญแล้ว โอ๊ยปัดฝุ่นจะปัดแรงอะไรเนี่ย ฝุ่นมันเข้าจมูกเนี่ย
ก็ฝุ่นมันเยอะ
ฝุ่นเยอะก็ค่อยๆปัดสิมันโดนฉันเนี่ยฉันยิ่งเป็นภูมิแพ้อยู่
ชมพู่ช่วยเราจัดล็อกนี้ใหม่หน่อยนะ
ล็อกใครล็อกมันสิจัดเองนะฉันไม่ได้ว่างงานฉันก็เยอะเหมือนกัน งานก็งานตัวเองไม่ให้คนอื่นช่วยอีกไม่มีสมองหรือไง โอ๊ยพี่พรทำไมทำงานขวางทางคนอื่นแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เช็ดฝุ่นอยู่
ก็ดูหน่อยมันขวางทางเดินไม่เดิน แก่แล้วยังไม่มีสมองอีกยายเฒ่าเอ้ย
ชมพู่จะพูดอะไรก็ให้เกียรติหน่อยพี่พรอายุเท่าแม่เธอเลยนะ
แล้วเจ๊จะยุ่งอะไรหนูด่าเจ๊หรือไง ก็ไม่นี่
ด่าหมดไม่สนหัวงอกหัวดำถ้าไม่ติดว่าทำงานดีนะฉันเอามันออกตั้งนานแล้ว
พี่รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
แคบหมูไม่เอาหรอกอ้วน
ไม่เป็นไรค่ะ ที่ร้านเห็นติดป้ายรับพนักงานใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะแต่รับพนักงานขายเครื่องสำอางนะไม่ใช่แม่บ้าน
หนูขอสมัครได้ไหมคะ พอดีช่วงนี้หนูตกงาน
ดูสภาพน้องสิมาขายเครื่องสำอางใครจะกล้าซื้อ กลับไปขายแคบหมูของน้องต่อเถอะจ้ะ
นิวได้ยินว่ามีคนมาสมัครงานเหรอ
เออใช่ค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะเจ๊พอดีหนูมาขายแคบหมูเจ๊รับแคบหมูไว้ทานไหมคะ
น่ากินจัง เอาเดี๋ยวเจ๊ช่วยอุดหนุนนะ เจ๊เอาหมดนี่แหละ ขอชิมก่อนเลยนะ อืมอร่อยมากกินกับส้มตำคงฟินน่าดูเลย อร่อยมาก ได้ยินว่ามาสมัครงานเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเห็นพี่เขาว่าหนูน่าจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะตรงไหน มาทำมาทำเลยมาเจ๊รับ เดี๋ยวมันฝึกกันได้
แต่เจ๊คะ
อ้าวอย่าเดียวทำอะไรระวังหน่อยสิ ของอร่อยนะเนี่ย ของอร่อยทั้งนั้นเลย
แต่คอนเซปต์ร้านเราต้องสวยเป๊ะนะคะเจ๊แต่ดูยีนี่สิ
ทำเลยทำเลยเจ๊รับพร้อมทำวันนี้เลยไหมล่ะ
จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่นิวนะเขาเป็นพนักงานอยู่มานานแล้วเขารู้ทุกอย่าง
เจ๊
ค่าแคบหมูเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเจ๊จ่ายฝากเก็บให้เจ๊หน่อยนะเก็บดีๆนะเจ๊จะเอาไว้กินกับส้มตำ
โอ้ยนี่ อืมอร่อย สีผมเนี่ยเบอร์ไหนหมดก็ไปเอามาเติม
ค่ะ
น้องคะรบกวนดูสอเขียนคิ้วให้พี่หน่อยได้ไหม
เออได้ค่ะ
ของบาวอิดนี่ค่ะ พี่อยากได้สีน้ำตาลอ่อน
เออ พี่นิวคะช่วยดูสอเขียนคิ้วให้ลูกค้าหน่อยได้ไหมคะ
เธอก็ดูเองสิ
คือว่าหนูไม่รู้ค่ะ
ถ้าแค่นี้ไม่รู้แล้วเธอจะทำงานที่นี่ได้ยังไง
สีน้ำตาลอ่อน น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ
เจ๊คะ
ว่าไงคะลูกค้า
เมื่อกี้มาซื้อสอเขียนคิ้วของบาวอิดเจ้าสีอ่อนแต่พนักงานน่ะหยิบสีเข้มให้เนี่ย
ตายแล้วใครเป็นคนแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย
หนูเองค่ะเจ๊ หนูขอโทษค่ะลูกค้า พอดีหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เจ๊คะทำไมไม่รู้จักอบรมพนักงานก่อน ไม่มีความรู้แล้วมาแนะนำลูกค้าได้ยังไง
ขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะคะ มามาเดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนสีใหม่ให้
ไม่เอาแล้วค่ะ คืนเงินหนูมาเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ เจ๊ต้องขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะตัง
คราวหลังอ่ะรับพนักงานก็เลือกหน่อยนะคะ ดูสภาพสิ หน้าก็ไม่แต่งคิ้วก็ไม่เขียน ยังกล้ามาแนะนำลูกค้าอีก
คราวหลังนะถ้าไม่รู้ก็อย่าแนะนำลูกค้ามั่วๆอีกนะชมพู่
น้องนั่นแหละ มีอะไรก็ไม่ยอมถามหนูเลยค่ะเจ๊
แล้วเรื่องการแต่งหน้าแต่งตานิวบอกน้องหรือยัง
บอกแล้วค่ะ
ปรับปรุงตัวเองเลยนะชมพู่ทำงานร้านเครื่องสำอางน่ะบุคลิกภาพน่ะมันสำคัญ
หนูขอโทษค่ะเจ๊
เอ๊ะนิวชมพู่หายไปไหนตั้งนานไม่เห็นเลย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเจ๊ไปแอบหลับหรือเปล่า
หนูอยู่นี่ค่ะเจ๊
เธอทำอะไรของเธอชมพู่เธอจะไปเล่นตลกเหรอ
หนูบอกเจ๊แล้วค่ะว่าอย่างเงี้ยไม่บอกที่เธอเป็นพนักงานร้านเรา ฮัลโหลเยายมะเหมี่ยวฉันมีเรื่องจะเมาเธอจำเด็กใหม่ที่ฉันเล่าให้ฟังได้ปะ เออนั่นแหละมันร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับบ้านไปแล้ว <laughs> ฉันบอกแล้วว่าไม่มีใครอยู่ได้หรอกตราบใดที่ฉันยังทำงานอยู่ที่นี่ ยายชมพู่ แค่นี้ก่อนนะมะเหมี่ยวยายชมพู่ทำไมเธอยังกลับมาทำงานอีกล่ะ
ทำไมจะกลับมาไม่ได้เธอกลัวอะไรเหรอ
เออ
มีหน้าล่ะถึงไม่มีใครทำงานที่นี่ได้สักคนเพราะเธอนั่นเอง
ไม่ใช่นะคะเจ๊
ไม่ใช่ได้ยังไงฉันได้ยินเธอพูดเต็มสองหู ฉันมีโอกาสให้เธอเลือกสองทางระหว่างปรับปรุงตัวเองกับลาออกไปซะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
แต่งตัวมาทำงานหรือจะไปไหนเนี่ย
ก็แต่งตัวมาทำงานสิคะ
แต่งตัวมาทำงานก็ให้มันเรียบร้อยหน่อยสิ จะโชว์แขนโชว์ไหล่มาอย่างนี้เหรอ
สิทธิส่วนบุคคลค่ะเจ๊หนูจะแต่งยังไงก็ได้ถ้าหนูพอใจไปทำงานก่อนนะคะ
ใหญ่มาเหมี่ยว หัวหน้าช่วงนี้อย่ารับงานหมอลำหลายหลายหน้าโทรมไปแล้วนี่
ห้วยสิหยุดได้บ่งานกำลังหลายอ่ะไปสิพาไปซื้อเคียงบำรุงหน้าร้านนู้นสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีจ้าพากันมาแต่ไสเนาะก็แต่งตัวกันงามแท้
เป็นนางเอกหมอลำจ้า อันนี้กะหัวหน้าเพิ่นเป็นพระเอกหมอลำคือกันจ้า
สวัสดีครับ
ป๊าดลองให้ฟังจักท่อนแหน่หน้าตาหล่อปานนี้คือเสียงม่วนเนาะ
โอ้โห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 
ป๊าดเสียงคือม่วนแท้ถืกรางวัลที่หนึ่งกันเด้อสิจ้างมาฉลอง
ครับผมได้ครับได้ครับ
อันอยากได้ครีมที่ฟื้นฟูผิวหน้ามีบ่จ้าช่วงนี้นอนหน่อยแหม
สองตัวนี้เลยจ้า มอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์และน้ำตบศรีจันทร์ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำหน้าเด้ง
โอ้ผิวกินน้ำได้บ่คือยิ้มน้ำ
บ่แม่นจ้า หมายถึงมันชุ่มชื่นนะแม่จ้า
โอ้ยเอาอันนี้ละจ้า หัวหน้าจ่ายให้แน่ เบิกเงินแน่เด้อจ่ายให้แน่
บ่ยาก
สวัสดีครับ มาสมัครงานครับ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อท็อปครับ
ตอนนี้รับแค่พนักงานส่งของ ขี่รถมอไซค์ตากแดดได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ผมเฮ็ดได้ซุอย่าง
พี่พรติดต่อมิทีนได้ยังจะได้เวลาถ่ายแล้วนะ
ยังเลยปิดเครื่องเนี่ย
เอ้าและเต๋าล่ะ
เต๋าก็ไม่รับเนี่ย โทรหาหลายสายแล้ว
ท็อปท็อปไปส่งของให้เจ๊หน่อยมีออเดอร์
เต๋าติดต่อไม่ได้
ครับเจ๊ เจ๊ครับนี่เงินค่าของครับ
พี่พรติดต่อได้ยังพระเอกน่ะ ใครอะ
เจ๊คะ มีออเดอร์ต้องไปส่งลูกค้าอีกไหม
ไม่มีแล้วมีอะไรหรือเปล่า
งั้นหนูขอยืมก่อนนะคะเจ๊ ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ครับ ไปใส่ครับ ไปใส่ครับ
ท็อปรอนานไหม
ถ้าโดนเติบแล้วครับเฮ็ดอีหยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดโอ๊ยสั่นทำไมท็อป ตั้งใจเล่นหน่อย พูดกระตะกุกตะกัก
ผมตื่นเต้นครับ
แกจะตื่นเต้นอะไร เล่นให้มันดีๆหน่อยเร็ว โอ๊ย เอา หนึ่ง สอง สาม
แม่กีดกันไม่ให้เรารักกัน
<laughs>
จะหัวเราะทำไมท็อป นางเอกเขาร้องไห้ดีแล้ว
ก็เพิ่นฮ้องไห้เป็นตาอย่างหัว
อ่ะ ตั้งใจหน่อยนะ เหลือฉากสุดท้ายแล้ว <coughs> Action
ต่อไปนี้อ้ายสิดูแลนิวให้ดีที่สุดบ่ต้องย้านแม่เด้อ
จ้า เฮ้ย คลิปที่ลงไปยอดวิวเยอะมากเลยพี่พร
แม่นบ่ครับ อีหลีบ่ครับ
แม่นครับ 10 ล้านวิวแล้ว
อู้ เป็นย้อนพระเอกหล่อบ่นี่
มิทีนไอ้เต๋า แกโดนปลดออกแน่
อาคัง โตขนาดนี้แล้วลูกก็ไม่ยอมพูดสักที
สวัสดีค่ะเจ๊ หนูเห็นติดป้ายรับสมัครพี่เลี้ยงค่ะ
ใช่ นี่ลูกชายฉันชื่ออาคัง
โตขนาดนี้แล้วยังต้องการพี่เลี้ยงอยู่เหรอคะ
ตั้งแต่เกิดมาน่ะ ลูกฉันยังไม่ยอมพูดเลย ฉันก็เลยเป็นห่วง อยากมีพี่เลี้ยงมาดูแลตลอดเวลา
อ๋อ ได้ค่ะเจ๊
เอ้ย เดี๋ยวเจ๊จะออกไปธุระข้างนอกนะ อยู่กับพี่เอ๋ยนะครับลูก เดี๋ยวแม่มานะ
โอ๊ย หยุดดีดดิ ดีดอะไรทั้งวี่ทั้งวันหนวกหู ลุกไปเอาน้ำมาให้ฉันกินสิ ฉันคอแห้ง พูดไม่ได้แต่ฟังรู้เรื่องอยู่ไม่ใช่หรอ ลุกสิ โอ๊ยหน้ามันไปหาทาแป้งตัวทดลองดีกว่า
เสียงอะไรใครทำอะไรตก
อาคังค่ะเจ๊ อาคังทำแป้งตกแตกค่ะ
ว้ายอาคัง ระวังหน่อยสิลูกของในร้านทุกอย่างมีต้นทุนนะ เอ้ยเดี๋ยวเจ๊ไปทำเอกสารก่อนนะ ดูแลอาคังให้ดีๆด้วย อย่าให้ไปทำอะไรตกแตกล่ะ
แกบอกแม่แกไม่ได้หรอกเพราะแกไม่พูด
เอ้ยเจ๊พาอาคังไปหาหมอมา หมอบอกว่าอาคังเป็นโรคกระเพาะ
เป็นได้ไงคะเจ๊ เอ้ยให้อาคังกินข้าวตรงเวลาครบ3 มื้อเลยนะคะ
หรือหมอจะมั่ว ช่างเถอะ เดี๋ยวเจ๊ไปธุระหาข้าวให้อาคังกินด้วยนะ
นี่ไก่ทอดสูตรเด็ดที่แม่เธอซื้อมาให้เธอ ไม่ต้องกิน อร่อย
อาคัง ไปอาบน้ำปะลูก เอ้ากินข้าวอยู่เหรอลูก
แม่
อาคัง ลูกพูดได้แล้วเหรอ ลูกพูดได้แล้วเหรอลูก
พูดได้ไงอะ
คนใจร้าย แกล้งอาคังตลอดเลย
จริงเหรอลูก
เขาเห็นผมพูดไม่ได้ เขาเลยแกล้งผม
ยายเอ๋ยฉันจะแจ้งความจับเธอ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำ เอาหน่อไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะ น้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมา3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุดและควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายสินี ตุ๊กตาแรงเธอนี่ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน